อีกข่าวหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนนี้ก็เป็นหนุ่ม
ครับ
AF อีกหนึ่งคนซึ่งก็เป็นแชมป์เหมือนกันเล้ยนะคะ
โอ
คุณณัฐศักดาทรเลยนะคะ
ใช่ครับ
หลังจากที่ปล่อยเพลงรักเธอคนเดียวไปแล้ว
เออ <laughs> ครับผม
<laughs> พอแล้วร้องเพลงจบแล้วนะคะประจำวัน 10 ล้านวิวไปแล้ว
ประจำวันอย่างเงี้ยเหรอฮะ โอ้ทะลุผมอย่างที่บอกไปแหละผมไม่แปลกใจครับกับเพลงนี้ที่จะทะลุ10 ล้านวิวนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่คนขอเยอะมากนะครับผมแล้วก็หลายๆคนก็ชอบ
เพลงพอเพลงติดหูอ่ะ
นะ ใช่ติดหูมาก
พอเพลงติดหูถ้าติดหูปุ๊บมันก็ดังแน่นอน
ใช่เมื่อวานยังร้องกับพี่เจนนี่ตอนเสร็จงานอยู่เลยนะฮะเดินลงลิฟต์กันก็ร้องเพลงนี้นะครับผม
ไม่รู้ด้วยนะเราอัปเดตนัดมั่วเราไม่รู้ว่าแต่มันอยู่ในหัว
<laughs> เออครับ
นะคะรวมไปถึงเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือละครเวทีวันสละโสดกระจกเก่าๆเลยนะคะ คุณณัฐ ศักดาทรก็เล่นอยู่ในเรื่องนี้ด้วย ที่พระเอกก็คือคุณแกงส้มและ
อืม ครับ
น้องโมเหรอใช่ไหมใครเป็นนางเอกน้องโมใช่ไหม
น้องโม ไม่ใช่น้องโมเหรอใคร
จำได้แต่ออฟ
เออจำได้แต่เพราะว่าพี่ออฟเนี่ยเขาเคยมาบอกว่าเขาแบบเออเขาเป็นนางเอกแล้วเขาแต่เนื้อต้องตัวตลอดเลย
เขาเป็นนางเอก อ้าวทำไมเราจำนางเอกไม่ได้ อ๋อทำไมอยู่ดีจำนางเอกไม่ได้จำได้ว่าอ๋อมีพัดนึกว่ามีพัชชา
เออ เออ ฮะ
แล้วมีพี่ออฟปองศักดิ์ใช่ไหมแล้วก็มีณัฐ
ฮะ
ศักดาทรนี่แหละตอนนี้อยู่ในช่วงที่อยู่ในช่วงซ้อมหนักมากละครเวทีไม่เหมือนละครต้องซ้อมกันทุกวันแล้วก็ซ้อมกันเป็นเดือนๆเลย
หนักหน่วงเลยแหละ ครับ อืม ถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังพี่นัทกันหน่อยครับ
ช่วงนี้ก็ซ้อมละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆอยู่นะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Wedding Day the Musical ซึ่งก็เป็น musical comedy เป็นแนวตลกอะไรเงี้ยเบาสมองแต่ว่า ก็สนุกมากนะช่วงซ้อมช่วงนี้คือซ้อมกันแทบทุกวันเลย แล้วก็นี่วันก่อนเพิ่งครั้งแรกมีการ run through องค์หนึ่งให้พี่บอยถกลเกียรติได้ดูอะไรเงี้ยครับพี่บอยเขาบอกว่าสนุกมากเลย <laughs> เราก็เป็นกำลังใจกับนักแสดงทุกคนนะพี่บอยมาดูเองครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพี่บอยแกก็จะยุ่งอยู่กับงานที่อเมริกาเตรียมเรื่อง Waterfall อะไรเงี้ยพอดีแกมีช่วงที่กลับมาเมืองไทยเนี่ยก็เลยเพิ่งได้เล่นให้แกดูไปรอบหนึ่งเนี่ยดูแกก็ชื่นชอบมากเขาจะให้คำแนะนำว่าตรงไหนที่เราน่าจะทำได้ดีขึ้นในแต่ละคนก็คอมเมนต์กันไปอะไรเงี้ยครับเป็นด้านดีนะ <laughs> เราแบบรู้สึกแบบเป็นกำลังใจมาก แต่ <laughs> เดี๋ยวให้ไปดูเองดีกว่ายังไม่พูดอะไรเยอะจริงๆเราเล่นเรื่องนี้ในการซ้อมอ่ะเราก็สนุกกันนะเพราะว่าอย่างแต่ละคนที่เล่นก็จะมีแบบแกงส้มอ๊อฟปองศักดิ์ยาย่าหญิงพัชชาคือเขาจะเป็นตัวจี๊ดๆอยู่แล้วอะเนาะคือเหมือนเวลามันเจอกันอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบพลังมันล้นมากเลยเวลาเล่นอะไรครับก็จะดีอะสนุกดีจริงๆ comedy มันยากมากเลยนะเพราะว่าการจะทำให้ตลกโดยที่ไม่พยายามตลกเนี่ยมันยากเพราะว่าถ้าพยายามตลกเมื่อไหร่มันก็คนดูจะรู้ว่าเราพยายามแล้วมันจะไม่ตลกทันที
เพลง
ครับ
10 ล้านวิวแล้วคุณค่ะ
ครับผมก็รักเธอคนเดียวก็10 ล้านวิวใน YouTube แล้วนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆคือดีใจมากนะครับถือว่าค่อนข้างเร็วนะถ้าเทียบกับเพลงที่ผ่านมาของผมทั้งหมดอะไรเงี้ยเพลงนี้ใช้เวลาไม่กี่เดือนก็10 ล้านแล้วก็เห็นแบบเห็นใน YouTube อ่ะคนเอาไปทำ MV ส่วนตัวมอบให้แฟนมอบให้คนรักมันยิ่งทำให้เรารู้สึก ดีอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเพลงของเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เพลงรักมันได้ทำหน้าที่ของมันตอนที่เราเห็นอะไรแบบนี้ครับเราก็ดีใจครับในฐานะคนร่วมแต่งด้วยร่วมร้องมันด้วยเมื่อก่อนอ่ะไปที่ไหนคนก็จะแบบคิดถึงฉันไหมคนดีใส่หน้าเราใช่ไหมเดี๋ยวนี้เริ่มมีแบบรักเธอคนเดียวแล้วก็ เริ่มกลายเป็นเพลงประจำตัวเพลงใหม่อะไรครับก็ดีใจครับก็ตอนนี้ต้องลุยเรื่องละครเวทีก่อนแต่ซิงเกิลใหม่น่าจะมาหลังจากละครเวทีนั่นแหละแต่ภายในปีนี้แน่นอนอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆแนะนำจริงๆให้ไปซื้อเพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเป็น comedy ที่เข้าใจง่ายคุณจะได้อะไรกลับไปแน่นอนจากการดูเพราะมันจะมีธีมของเรื่องความรักความซื่อสัตย์เรื่องครอบครัว สอดแทรกอยู่หมดเลยอีกอย่างมันเป็นการรวมตัวของนักแสดงที่แบบไม่ได้มารวมตัวกันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนคือแบบเต็มที่มากอะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูกันนะครับตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับกับวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆส่วนเพลงใหม่รอติดตามกันตอนนี้ฟังรักเธอคนเดียวและรักไม่มีเงื่อนไขไปก่อนนะครับ
โอ
อ่ะ
้
เชื่อว่าคนทั่วประเทศฟังกันแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากไปฟังอีกเก็บไว้เป็นของตัวเองก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ รวมไปถึงวันสละโสดกระจกเก่าๆเลยนะคะเล่นกัน
อืม
13 สิงหาคมนี้แล้ว ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้ว ก็ผลงานเพลงใหม่ของพี่นัทนะครับผมไม่แน่อาจจะจบละครเวทีเรื่องนี้
เพลงใหม่
อาจจะมีเพลงใหม่ออกมาให้ได้ฟังกันด้วย
ใช่แล้วอุ้ยแต่อยากดูละคร
นะครับผม ใช่ไปซื้อบัตรกันได้เลยนะครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วก็เขาแสดงกันที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว รัชดาลัย ใช่แล้วอะ